สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เช้านี้ที่พิบูลมังสาหารครับ ตลาดแบกะดินปูกับพื้น เช้านี้ ตลาดพิบูลมังสาหาร อำเภอพิบูลมังสาหารครับ จังหวัด อุบลราชธานีครับ พาเดินดูตลาดเช้าๆครับ วางกับพื้นนะครับ มีหลากหลาย ผักปลูกเอง ผักสวนครัว ดอกไม้กำละห้าบาทสวยครับ ผลไม้ตามฤดูกาล กล้วยหวีละยี่สิบยี่สิบห้า ช่วงนี้หน้าฝนของกินก็จะเยอะหน่อย โอ้กล้วยหวีละยี่สิบ กล้วยหอมครับหวีละสี่สิบบาท สี่สิบห้าสิบกล้วยหอม ตลาดเช้า พิบูลมังสาหารครับ จะมีของกิน ตลาดของกินครับ โคตรปลาแห้ง อันนี้โซนใน ทางตลาดจะมีปลาย่างครับ มีปลาย่าง มีเนื้อแห้ง โอ้เนื้อแห้ง เนื้อบ่ครับ ไม่เท่าไรเนาะ
มาแล้วก็หาจ้ะ
มันละเศร้าหา เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอา ปลาเนี่ยครับ ปลาย่าง ย่าง
แกงขี้เหล็กก่อยปลาดุกใส่หนังหมูได้จ้าซาบาทซาบาท
ปลาย่าง เนื้อย่าง
เจ้าของผมพักบอน้ำบ่คะ เจ้าของหน้ากันที่บาท
ออกมานี่ก็จะเป็นนี่ครับ ตลาด มีพระสงฆ์องค์เจ้ามาบิณฑบาตตอนเช้าๆ วันนี้เข้าพรรษา ผมมาหาดูปลาแม่มูล หาดูปลาแม่น้ำมูลก่อน มีปลาอะไรบ้างโอ้ นี่ปลาแม่น้ำมูล เอาเอิ้นปลาหยังเนาะเนี่ย
ห้าสิบก็เอาจ้ะ
ปลาหยังครับ
ปลา ปลาคุ้มล่ามปลาสกางปลาอีแกะรวมกันถุงละห้าสิบ
บ่ มันเป็นตามีก้างเถอะ ก้างหลายบ่ปลานี่
กับมีแน่ค่ะเอาไปปิ้งเอาไปทอดแล้วไปตากแดดอะไรเว้ยจ้ะ
อืม
เฮ็ดปลาแดกก็ได้ ถุงละห้าสิบบาทไม่ให้แต่มาห่อ ผักสวนเด้อจ้าผักสวนจ้า
ผัก โอ้เขาเอิ้นผักหยังนี่
แหน่จ้ากินกับคนกับแกงหน่อไม้ ซุป ซุปหน่อไม้
อืมผัก
จ้ะ ห้าบาท
เขียดน้อย <laughs>
จากผมน่ะ แต่ว่าเพิ่นว่า ผมน่ะเขียนหมู
โอ้ยบ่ทันได้ใหญ่อยู่ยาย
โอ้ยนี่กบเขียนหมูอันนี้กบนี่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 กบ
กบนี่
อาเขียนหมูนี่
บ่ทันใหญ่ เอาไปเลี้ยงตัวนี่เนาะมันยังน้อยอยู่
การรัฐอันนั้นพวกอันนั้นนายกนะที่มันต้องขึ้นพวกสสน่ะ
ข้าวจี่ข้าวจี่
ได้จ้า เนี่ยมึงเนี่ยนะมึงก็บ่ได้บ่ได้เนี่ย
ไก่ครับเป็นภูเขาเลยไก่ น้ำฝากซื้อ ปลาดุกน้อยปลาค่อน้อย กระปูบวบ ของไม่หลายครับวันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่ มัน มันป่าออกมาแล้ว เห็ดพอมีครับเห็ดเห็ดเห็ด เห็ดปวก กิโล จีรอจีรอ เช้าเช้าครับ มีกบมี ปลา ไม่มีเท่าไหร่ปลา มาหาปลามา ปลาไม่ค่อยมี ปลาไม่สวย ปลาไม่สวยเท่าไหร่ ปลาแม่น้ำมูล สวยเท่าไหร่ครับ นี่เป็นเขียงเนื้อ แต่ว่าจะเป็นผักครับ จะหาปลาสดๆมีโอ้ไก่ย่าง อ่าพื้นบ้านอาหารพื้นเมือง ปลาส้ม ส้ม บักถั่วดิน ปลา โอ้ยบ่มีปลาหรอก ปลาไหล ร้านไหนเนาะ หมดแล้วครับ ก็มาฝากตรงนี้นะครับ พระวันเก้า ปลานาง อร่อย ปลาไม่สดเท่าไหร่